โตโต้
ครับ
คอมกูเจ๊งอะมาซ่อมให้หน่อยดิ
ครับครับ
โต้มีขนที่ปากอะ
อะไรนะโต้มีขนที่ปากเหรอ
ขนอะไรอะ พี่โต้มีขนที่ปากอะ
เฮ้ยคนที่มึงได้เห็นมันเป็นยังไง
คนที่ผมได้เห็นมันมีสีเหลืองอมทองมันงเงาไม่ใหญ่
คนในปากไอ้โต้ที่มึงได้เห็นเส้นยาวแค่ไหน
จากที่เห็นด้วยตาคิดว่าคงยาวไม่เท่าไร
งั้นก็เอาอย่างงี้พี่อยากให้เติ๊ดใจเย็นเดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์ให้
เห็นเบอร์พี่ ทองทองเงาเงาอ่ะ
เห็นแล้ว มันไปเล่นกับหมามาหรือเปล่าถ้าขนสีทองแถมเงาตามที่เล่าถ้ามีขนสลวยแบบนี้พี่ขอเดาไอ้โต้มันอาจจะเหงาก็เลยไปฟัดกับหมาโกลเด้น
แต่ขนมันหยิกนะสิพี่คงไม่ใช่
ก็จริงอย่างมึงว่าและแบบนี้มันขนอะไรอ่ะ
หรือว่าขนตรงนั้น
ไอชิบหายมึงเดาอะไร
แล้วพี่ว่าขนอะไรอ่ะ
กูสงสัยว่าขนพุดเดิ้ลว่ะ
หมาพุดเดิ้ลก็ต้องขนสีขาวดิพี่
หรือว่า กูว่าไม่ใช่แล้วคนมาดูจากรูปทรงและความเงา
เฮ้ยจริงเหรอพี่ แล้วมันคือคนอะไรใครรู้ช่วยกันบอกที
มึงลองคิดดูขนอะไรจะมาขึ้นที่ปากมันผิดธรรมชาติของมนุษย์ปกติขนที่ขึ้นแถวปากมันก็จะมีแต่หนวดกับเคราแล้วมันก็มีแต่สีดำอมเทาแต่คนเอเชียอย่างเราเนี่ยมันมีขนสีทองขึ้นตรงปากได้ที่ไหนเล่า
หรือเราต้องรีบบอกมันว่ามีขนที่ปากอะพี่มันจะได้รีบไปรักษา ลองหา Google ไหมพี่ว่าคนแบบนี้คืออะไร
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่บอกมันตรงๆไปเลยก็คงไม่เป็นไรมั้ง รีบรู้ไปหาหมอจะได้หายไว กูเป็นห่วงน้องมัน
โต้
มึงมีขนที่ปาก
มึงลองดูเอาดิ
ผมมีขนที่ปาก
ใช่ ใช่
ผมมีขนที่ปาก
ใช่ ใช่
ผมมีขนที่ปากจริง ๆ ด้วย
ใช่ ใช่โว้ย
กูมีขนที่ปาก กูมีขนที่ปาก กูมีขนที่ปากจริงด้วย ทำไงดีวะ ต้องหาพี่ปิงปอง ปิงปองช่วยผมด้วย ปิงปอง ผมมีขนที่ปาก
ขนอะไรวะ
คอนเทนต์ที่ดูไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือคอนเทนต์ที่ชื่อว่าโต้มีขนที่ปากซึ่งก็เป็นหลายๆเพลงที่พี่ปิงปองเนี่ยเป็นคนแต่งขึ้นมาและเป็นคนทำขึ้นมาโดยที่มีน้องโตโต้นะครับเป็นคนจัดการเรื่องคอนเทนต์เพราะทั้งสองคนนี้กำลังเปิดช่องใหม่นะครับที่มีชื่อว่า
ป๊อปมั้ย
สวัสดีครับ
ผมโต้
ผมปอง
ผมโต้
และผมปิงปอง
ผมโต้
ผมปอง
ผมโตโต้
โอ้ยจะย้ำทำไมเนี่ย
พวกเราภูมิใจและอยากให้คุณมาดู
ช่องใหม่ของเราช่องใหม่ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่าก๊อปมั้ย
โอ้ยไม่ใช่ชื่อช่อง Popมั้ย
ช่องใหม่ของเราปองกับโต้ชื่อช่อง Popมั้ย
ก็เป็นช่องของสองหนุ่มน่ารักน่ารักใสๆอารมณ์ดีเป็นคอนเทนต์อาจจะนุ่มนวลกว่าเทพลีลาแต่ว่าเคล้าไปด้วยเสียงเพลงพี่ปิงปองกับโตโต้ขายช่องตัวเองหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเพจใหม่นะครับ Popมั้ยนะครับก็ทั้งบน Facebook ทั้งบน YouTube นะครับผมไปติดตามกันได้นะครับการผจญภัยของเจมส์กับปังคุงนะครับผม
ครับผมก็ขอฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันครับทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับผม Popมั้ยไปกด Subscribe ไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับจะตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมานะครับ อะไรเหรอครับ
มือ มันลุ้นไง
<laughs> พี่ก็อย่าสังเกตดิ
ดูเทพลีลาเสร็จแล้วก็แวะมาดู Popมั้ยกันต่อนะครับผมลงคลิปทุกสัปดาห์ครับ
เนี่ยดูวันนี้จบปุ๊บไปหาช่อง Popมั้ยได้เลยครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เทพลีลาและ
Popมั้ย
ขอลาไปก่อน
สั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโต้
และผมปิงปอง
ผมโต้
ผมปอง
ผมโตโต้
จะย้ำทำไมเนี่ย
พวกเราภูมิใจและอยากให้คุณมาดู
ช่องใหม่ของเรา